รักคงยังไม่พอ สมัยนี้หรือแม้แต่สมัยโบราณ ความรักอย่างเดียวคงยังไม่พอ ความมั่นคงทางการเงินก็สำคัญพอๆกันกับความรักที่แต่ละคู่มีให้กันนะคะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าการเงินของคุณงอนแง่นเมื่อไหร่ ความรักของคุณก็จะมีปัญหาตามมานะคะ จะเห็นเลยว่าหลายๆคู่ต้องเลิกรากัน เพราะมีปัญหาทางการเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะทุกคู่ ทุกคู่รัก คู่ครอง คู่สามีภรรยา ก็ต้องช่วยกันทำงานสร้างฐานะให้มั่นคงนะคะ ความรักของคุณก็จะได้มั่นคงด้วยค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีด้านความรักนะคะ